หลังจากที่มาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกลับไปที่บ้านนะคะ ก็คือ1เช็คดูว่าเราได้ลงทะเบียนเรื่องของไลน์กับโรงพยาบาลแล้วหรือยัง เพราะว่าจะเป็นการตรวจสอบวันนัดนะคะ รวมถึงเรื่องของการ รายงานอาการที่ไม่พึงประสงค์ เช่น กลับไปบ้านอาจจะมีอาการวิงเวียนหน้ามืดนะคะ ก็จะสามารถที่จะโทรประสานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเอกสารได้ หรือโทรมาที่โรงพยาบาลได้โดยตรงนะคะ หลังจากที่เราฉีดไปแล้ว ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ เช่น อาจจะง่วงนอนนิดนึง อันนี้เจอเยอะมากนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็พักผ่อนแล้วก็ทานน้ำเยอะๆ ถ้าใครมีอาการปวดตรงบริเวณที่ฉีดก็สามารถทานยา แก้ปวดได้เช่นยาพาราเซตามอลนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีอาการรุนแรงปวดศีรษะหน้ามืดอาเจียนนะคะ ให้แจ้งหน่วยบริการใกล้บ้านหรือโทรมาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะรับท่านรักษาต่อไปนะคะ
หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยสามารถทานกาแฟไปได้ไหมคะ
จริงๆก็ควรจะงดในมื้อถัดไปก่อนเนื่องจากว่า วัคซีนที่ฉีดเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์ทำให้เรื่องของความดันโลหิตสูง
อืม
หรือว่าชีพจรเต้นเร็วนะคะ ตัวชากาแฟมีคาเฟอีนที่อาจจะกระตุ้นให้หัวใจชีพจรเร็วขึ้น เราจะสับสนว่าเป็น
อืม
ผลแทรกซ้อนจากการฉีดวัคซีนหรือเป็นจากกาแฟที่ดื่ม เพราะฉะนั้นในวันแรกนี่อาจจะงดไปก่อนนะคะ การดื่มน้ำมากๆจะทำให้เรื่องของระบบไหลเวียนเลือดดีจะทำให้อาการวิงเวียนหน้ามืด
อืม
ลดน้อยลงนะคะ ก็แนะนำให้ดื่มทั้งก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนแล้วก็หลังจากฉีดวัคซีน